ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ของเล่นรถลานนะ เป็น Zombie Hand ครับ เป็นมือซอมบี้นะ ตัวนี้ อ่า เรามาดูที่ตัวของเล่นกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถนะ เป็นมือปลอมเลยครับ อ่า ครับนิ้วขยับได้นะ ตัวนี้ ครับ ก็เอาไว้หลอกเด็กได้นะ ตัวนี้ ครับ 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 ชุดนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เห็นมีขายอยู่นะ ครับ ครับ นิ้วขยับได้นะ ครับ อันก็อันละยี่สิบบาทนะครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ